ค่ะวันนี้นะคะนักสืบพามาพบกับฟอร์ดสีแดงแรงฤทธิ์กับผ่อนเบาๆนะคะคันนี้งวด 6,000 ตลอดสัญญากับฟอร์ดนะคะ เครื่อง 2.2 XL พัดนะลูกค้าจ๋าคันนี้ปี 19.20 กับเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโลนะคะคันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ 349,000 บาท ขออภัยในความเสียงดังด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้ป้ายแดงจะขายอยู่ที่ 669,000 บาทเลย หายไปเกือบครึ่งนะคะ จัดไปเลย 6,000 ใครที่ชอบรถสีเขียวๆต้องจัดเลยนะคะ คันนี้ตาไฟใสๆ ข้างในนะคะ ก็จะตัดรมดำกระจังหน้ารมดำนะคะ ก็เน้นเดิมไม่ชอบพีนไม่ชอบแต่งอะไรเยอะจัดไปเลยนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับแม็กอลอยติดรถหนึ่งชุดนะคะ เครื่อง 2.2 เกียร์ 6 สปีดนะ ภายใน เลขไมล์40,000พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอเล็กๆ เชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะเกียร์ 6 สปีดนะคะเบาะผ้าสวยๆ ด้านหลังเป็นเบาะหนังนะแผ่นเพจอยู่ครบน็อตเดิมโรงงานนะจ๊ะกระจกไฟฟ้าด้วย ตัวรถเดิมบอดี้เดิมนะคะคันนี้ liner นะคะ ตรงรุ่นไม่ได้มีการเจาะ liner แต่ว่ากันชนท้ายเนี่ย ไม่ได้ใส่มาแต่ถ้าลูกค้าอยากได้เราใส่ให้นะคะ เอาดูฝั่งหนึ่งจ้า นี่เลยนะคะน็อตเดิมสังเกตไหมสีแดงไม่มีถลอกเลยนะคะ เม็ดอาร์คนี่ก็แหบให้ดูเลย เดี๋ยวไปดูที่หน้าห้องเครื่องบ้างนะคะ ว่าเดิมไหม หน้าห้องเครื่องนะไม่ต้องออกแรงนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆมากน็อตฝากระโปรงเดิมร่องแก้มเดิมแบตเตอรี่นะคะเพิ่งเปลี่ยนวันที่ 9 เดือนอะไร เดือน 1 ปี 67 นะคะ ตัวรถเดิมๆเลยฝั่งนี้ร่องแก้มก็เดิมๆนะคะหม้อน้ำยังใสอยู่เลยลูกค้าจ๋าก็สำหรับ FC ท่านไหนนะคะ ที่ชอบฟอร์ดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะคันนี้งวด 6,000 ตลอดสัญญา ใครที่สนใจนะคะเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดให้ด้านล่างต่างจังหวัดทำสัญญาให้ถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า